สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมน่าจะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปาแล้วก็จะมาสอนหาเงินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันหาเงินฟรีวันนี้มีการอัปเดตในส่วนของฟังก์ชัน ไม่ใช่ฟังก์ชันดีคือตัวขุดตัวใหม่ด้วยทุกคนนะเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะเราอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Xworld นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตแล้วก็มารับโค้ดอั่งเปานะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะครับผมนะก็สิ่งที่เราจะมาอัปเดตในคลิปนี้นะก็คือเป็นตัว เอ ไอ Agent นะครับผมนะก็มีตัวใหม่ทุกคนนะที่กำลังจะเข้ามานี่คนเห็นไหมทุกคนนะ Social นะครับ วาย เอ็น เอ็กซ์ นะครับอ่าแล้วก็ เอ ไอ Archer ก็มีอยู่แล้วทุกคนนะก็ตอนนี้มีสองตัวที่จะเข้ามาแต่ว่าตอนนี้นะครับมันมาแค่ตัวเดียวนะครับผมที่มาอัปเดตเนาะก็ก่อนอื่นเลยทุกคนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตทุกคนนะแจกซองอั่งเปากันก่อนนะครับผมนะซองอั่งเปานี้ทุกคนนะก็มีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสองร้อยคนที่จะได้รับนะครับแล้วก็ทั้งหมดอยู่ด้วยกัน ห้าหมื่น อ่า ห้าหมื่น เหรียญบิลด้วยกันนะหรือประมาณห้าดอลลาร์นะครับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้ก็คือ เอ เอ็น ซี เอส ที ยู ดี ไอ โอ เอส สองแปดศูนย์สี่นะครับจากนั้นก็ให้เรานำมาใส่ที่ช่องนี้นะครับผมแล้วก็กดค้างกดวาง กดแลกโค้ดอั่งเปาทันทีนะครับนี่ทุกคนนั้นได้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดยี่สิบสาม สตางค์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมก็เป็นคนรับคนแรกนะของโค้ดนี้ด้วยกันนี้ทุกคนเนาะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะก็แนะนำนะแชร์คลิปนี้ด้วยให้คนอื่นมารับให้หมดตรงนี้ด้วยนะครับผมนะต่อมาก็มาอัปเดตในส่วนของอ่าสปีดของฉันในส่วนของตัวขุดตัวใหม่ทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะกดตรงนี้นะครับอ่าปกติทุกคนจะมี เอ ไอ Ter นะครับผมอ่าแล้วก็ตอนนี้นะมีตัวใหม่นี่ทุกคนนะอันนี้คือตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะที่จะเข้ามานะครับผมผมได้ยินมาว่ามีสองตัวด้วยกันนะครับอันนี้คือผมมีสิทธิ์ในการขุดล่วงหน้าทุกคนเนาะซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็บอกนะครับในส่วนของช่วงเวลาการขุดล่วงหน้านะครับอีกประมาณสิบสี่ชั่วโมงนะก็จะเริ่มขุดทุกคนตรงนี้เนาะก็ รายชื่อนะก็สามารถที่จะดูได้นะครับนี่ทุกคนนะ ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ผมลืมไป นี่ทุกคนนะผมอยู่อันดับที่สามสิบนะครับในส่วนของคนที่จะมีสิทธิ์นะรับรางวัลจากการขุดล่วงหน้าทุกคนนะก็ตรงนี้นะครับผมนำมาจอยกันได้ตรงนี้นะครับแต่ว่าคนที่จะมาเข้าร่วมในส่วนของการขุดจาก เอส พี ได้ก็ต่อเมื่อมีตัว เอส พี นี้เท่านั้นทุกคนนะตอนนี้ราคานับอยู่ที่สองร้อยทุกคนนะจากปกติน่าจะอยู่ที่สี่ร้อยแล้วก็สัปดาห์ก่อนเหลือที่สามร้อยนะครับสัปดาห์นี้ลดเพียงแค่สองร้อยแล้วทุกคนนะซึ่งตรงนี้นะเราสามารถที่จะหาเหรียญ X ได้จากการที่เรานั้นนำเหรียญ บิล นะครับ นำเหรียญ บิล ไปขายเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นำเหรียญ ยู เอส ดี ที มาซื้อเป็นเหรียญ World นำเหรียญ World นะครับมาซื้อในส่วนของ S P I C ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเรามี S P I C เมื่อไหร่นะครับ เราก็จะสามารถที่จะทำการขุดได้ตรงนี้ทุกคนเนาะซึ่งขุดนะครับ ตัวนี้ที่ผมที่ผมขุดอยู่นะ ถ้าเราจะขุดนะครับ ผมต้องมีขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับอ่ากำลังขุดนะ สามร้อย สามร้อย เอ็กซ์ ทุกคนนะหรือ สามร้อย World นะถึงจะสามารถขุดได้ ถ้ามีน้อยกว่านี้จะยังไม่สามารถขุดได้คือต้องไปหาเหรียญ World เพิ่มแล้วก็มาขุดนะตอนนี้นะของผมนั้นผมอัปเกรดทุกคนนะอัปเกรดเป็นเลเวลสองทุกคนนะจากปกติเลเวลหนึ่งนะผมตอนนี้เป็นเลเวลสองนะแล้วก็การขุดของผมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะรายละเอียดนะครับนี่ทุกคนนะผมได้รับเหรียญนะครับประมาณช่วงทุกๆวันนะอันนี้คือตอนแรกๆนะครับผมทำการขุดแค่ตัวเดียวก็คือเลเวลหนึ่งเนาะจะได้แค่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง นะครับ อันนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก นะครับแล้วก็อันนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ มันจะยิ่งน้อยลงทุกคนนะอันนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อันนี้อันเดิมนะฮะอันเดียวกันทุกคนแล้วก็วันที่ยี่สิบหกนะผมอัปเกรดนะคือเป็นอัปเกรดเป็นเลเวลที่สองคือจาก สามร้อย เอ็กซ์ นะผมก็เพิ่มอีก สามร้อย เอ็กซ์ เป็น หกร้อย เอ็กซ์ ด้วยกันตรงนี้เนาะก็กลายเป็นอ่าผมได้วันละ สองร้อย สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด อันนี้ก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสิบ ทุกคนนะถ้าเราสังเกตคือจะได้เหรียญน้อยลงน้อยลงทุกคนนะซึ่งไม่แน่ใจเป็นผลมาจากอะไรทุกคนเนาะซึ่งตอนนี้ เหรียญตรงนี้นะที่ผมได้อยู่ตรงนี้นะครับอ่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบแปด เหรียญตีเป็นมูลค่าดอลลาร์ประมาณ หกจุดแปดห้า ดอลลาร์นะครับนี่ทุกคนนะก็เหรียญนี้เราสามารถนำไปขายเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ได้นะครับถ้าใครอยากได้ตัวขุดตัวไหนก็ไปศึกษาดูก่อนทุกคนนะก็สามารถที่จะขุดได้อ่าตอนนี้นะเพียงแค่สองก่อนนะก็คือตัวขุดตัวนี้ เอ ไอ เตอร์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Bit Hero นะแล้วก็อันนี้ตัวมาใหม่เดี๋ยวผมก็ ถ้าเราขุดนะครับโอ้โหตอนนี้ราคา ราคาดีอยู่ทุกคนนะราคาน่าจะเพิ่มขึ้นเนาะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถซื้อได้ผมก็น่าจะอ่าเก็บนะครับผมนะเก็บในส่วนของ ตังนะครับแล้วก็ไปซื้อเป็นเหรียญ World นะแล้วก็ค่อยไปขุดนะน่าจะประมาณสามร้อย World นะตอนนี้ราคาเหรียญ World ตอนนี้อ่าอยู่ที่ปะมันลดอยู่ทุกคนนะคือถูกนะเราสามารถที่จะนำไปซื้อได้ทุกคนนะโดยการกดค้าขายเนาะเดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มนะครับผมมีสิบเก้า สิบเก้าดอลลาร์ทุกคนนะ ก็ได้ประมาณสองร้อยห้าสิบ World ด้วยกันนะกดซื้อเลยนะครับผมอ่านี่ทุกคนนะ แล้วก็ผมจะซื้อทำไมผมซื้อเลยเพราะว่าผมจะเตรียมการล่วงหน้าถ้าหากว่าเขาเปิดตัวสามารถที่จะซื้อตัวนี้ได้เมื่อไหร่นะก็คือตัว เอ ไอ เอ ไอ อะไรเมื่อกี้ เอ ไอ Social อ่า Social นี่ดูนะ Social ว าย เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเปิดตัวได้ซื้อเมื่อไหร่นะตรงนี้นะ สามารถที่จะขุดได้เมื่อไหร่ ผมก็จะซื้อทันทีตรงนี้ทุกคนนะ ก็อินชาอัลลอฮ์ทุกคนนะ ก็ตอนนี้นะครับพวกเราก็ทำการซื้อเป็นเหรียญอ่า World แล้วทุกคนนะครับ นี่ทุกคนนะ ตอนนี้เหรียญ World ของเรากำลังเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า อ่า เมื่อกี้นะครับเราทำการซื้อแล้วตอนนี้ยังไม่เข้ามาทุกคนนะ เพราะว่า อ่า น่าจะทาง transaction ก็คือยังซื้อขายยังไม่หมดทุกคนนะ โอเคทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวขุดตัวใหม่เนาะ ก็นะครับ อ่า มาสร้างนะในส่วนของแชทตรงนี้มาสร้าง เอ ไอ Agent ด้วย ตรงนี้นะครับ อ่า ใครที่ยังไม่ได้นะครับ คุยแชทกับ เอ ไอ Agent ก็เราต้องการให้ เอ ไอ Agent ช่วยอะไรบ้างในการเล่นเกม แล้วก็พิมพ์ได้เลย แล้วก็ใส่อีเมลในการใช้งานบัญชีของเรา แล้วก็ทำการกดส่งทันที แล้วผมก็ทำแล้วในส่วนนี้นะครับผมนะ อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะ แล้วเราก็ถามว่าเราจะทำการถอนเงินละ เราต้องมีเหรียญที่มีชื่อว่า ยู เอส ดี ที แล้วก็นำเหรียญ ยู เอส ดี ที นั้นมาถอนตรงนี้ทุกคนนะ มาถอนตรงนี้นะครับ ถอนขั้นต่ำเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์เนาะ หรือประมาณ สี่ บาททุกคนนะ แต่ว่าตรงนี้เขาเขียนว่า หนึ่งร้อย บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทเนาะ ซึ่งผมก็ทำการถอนเงินล่าสุดนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะ จำนวนอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า บาท ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็ ถือว่าแอปนี้น่าจ่ายเงินได้ หลายช่องทางนะ แต่ว่าของผมนั้นตอนนี้สามารถถอนได้เข้าบัญชีของธนาคารแล้วก็ paypal แล้วก็เป็นในส่วนของคริปโตเนาะ บางคนนั้นสามารถที่จะถอนเงินได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะ ส่วนหน้าแรกตรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้เราทำภารกิจตรงนี้ให้หมดนะ ภารกิจรายวันตรงนี้ให้หมดทุกคนนะ พอเราทำภารกิจหมดนะ เราสามารถที่จะหมุนสปินได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ฮิโซบัตนะครับ ก็มากดรับได้นะครับ นี่ทุกคนนะ กดรับได้ จะได้เป็นเหรียญบิลเข้ามา นี่ผมได้มาอยู่ที่ สามสิบ บิลด้วยกันนะครับผม ก็ส่วนใครที่ต้องการทำ referral นำมาที่คำว่าเชิญ แล้วก็ทำการเชิญได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือรหัสเชิญของผมนะ ใครที่ใส่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆด้วยตรงนี้นะครับผมนะ ส่วนนี้คือในส่วนของคนที่เชิญเพื่อนนะครับ ก็จะได้รับด้วยตรงนี้ในส่วนของคะแนนบิลนะครับผมนะ นี่ทุกคน อ่า ได้มาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บิล ได้มาอีกประมาณ สามร้อย บิล นั่นเองนะครับผมนะ อ่า ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะ วันนี้มาอัปเดตในส่วนของตัว เอ ไอ Agent นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สามารถที่นำเหรียญ ยู เอส ดี ที มาซื้อเป็นเหรียญ World ได้ แล้วก็นำเหรียญ World นะครับ มาซื้อในส่วนตัวนี้ได้นะครับ มันมีประโยชน์มากมายทุกคนนะ ก็มาดูได้นะสิทธิประโยชน์นะครับผมนะ ก็เพิ่มรายได้บิล เพิ่มรายได้ World เพิ่มโชคลาภของคุณกด เอ ไอ Agent ได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นในส่วนของมีความยืดหยุ่นในการเช่าแล้วก็ขาย คือเราสามารถที่จะนำตัวนี้ไปซื้อได้ไปเช่าได้เนาะ ให้เช่าก็ได้หรือขายก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็มีตลาดนะ ตลาดที่เปิดให้เช่าเนาะ อ่า นี่ทุกคนนะ ก็ตลาดเปิดให้เช่า แล้วก็ มีในส่วนของตลาดที่ขายทุกคนนะ เราสามารถนำมาขายได้ โอ้โห อันนี้เกือบล้านทุกคนนะ เกือบล้านบาททุกคนเห็นไหมอ่า ตัวนี้ทุกคนนะเขาขายนะครับเออเกือบล้านบาทเลยทุกคนนะ โอเค ทุกคนนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ